สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมพระผงสำคัญมากๆผมองค์หนึ่งนะครับ และเป็นพระเครื่องของเมืองไทยนะครับ หนึ่งในพระเครื่องเบญจภาคีที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ นั่นก็คือพระผงกำแพงซุ้มกอพิมพ์เล็กองค์นี้นะครับ เป็นพระผงกำแพงซุ้มกอที่มีเนื้อเก่าแก่มากๆนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ได้ชมด้วยการพิจารณาด้วยสายตาของ เอฟ ซี กันนะครับ เอ่อถึงความเก่าจริงๆขององค์พระและมวลสารที่แตกรานนะตามที่เห็นนะครับ การแตกรานขององค์พระนะครับ หรือมวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างนั้นเกิดจากความเก่าแก่ขององค์พระนะครับ ซึ่งพระกำแพงซุ้มกอเป็นพระที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่จังหวัดกำแพงเพชรที่เป็นที่กำเนิดขององค์พระกำแพงซุ้มกอเท่านั้นนะครับ ทั่วประเทศและทั่วโลกได้รับความนิยมมากๆนะครับ เพราะเป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณสูงนะครับ ผมให้ชมด้านหน้าขององค์พระนะครับ ประทับองค์พระซุ้มกอนะครับ อยู่ องค์พระพุทธรูปนะครับ อยู่ภายในซุ้มกอดังที่เห็นนะครับ ประทับนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ แล้วมีความเก่านะครับ มีความเปลี่ยนแปลงของสภาพมวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างนะครับ หลายปีดังที่เห็นนะครับ ก็เปลี่ยนสภาพไปนะครับ เก่าแก่มากๆนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ และก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างผมไปชมด้านข้างทั้งสองด้านก่อนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เห็นมวลสารด้านในชัดเจนถึงความเก่าแก่มากๆนะครับ ผมพลิกไปให้ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังของพระซุ้มกอนะครับ ด้านหลังเรียบและมีความมันความวาวอยู่ในองค์นะครับ แสดงถึงมวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างด้านในว่ามีคุณค่ามากๆนะครับ พระผงกำแพงซุ้มกอพิมพ์เล็กนิยมมากๆนะครับ นิยมเล่นหา ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจที่จะเช่าบูชาจริงๆนะครับ ต้องเน้นว่าจริงๆนะครับ ถ้าชื่นชอบและศรัทธาในพระกำแพงซุ้มกอจริงๆ รีบติดต่อผมด่วนที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้หรือจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ ผมยินดีที่จะเปิดแบ่งบูชาให้กับทุกท่าน เพียงแต่ท่านต้องเป็นคนที่ใจรักในองค์พระจริงๆนะครับ พระเครื่องของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกรายการ ยินดีที่จะแบ่งปันเปิดแบ่งบูชาให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอเพียง เอฟ ซี เป็นผู้ที่มีความรักและศรัทธาในงานพระเครื่องจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ